ก็ขอนมัสการพระโยคาวจรทุกท่านนะครับที่วันนี้เราได้มีโอกาสดีได้มา ประชุมรวมกันนะเพื่อที่จะปฏิบัติกรรมฐานนะครับสำหรับในวันนี้นะครับผมก็จะนำในการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน สำหรับวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยเราจะมีทั้งหมด สี่อิริยาบถนะครับแต่ว่า ซึ่งจะมีการเดินยืนเดินนั่งนอนสำหรับวันนี้ผมก็จะนะครับนำในการปฏิบัติเกี่ยวกับการเดินซึ่งก็จะมีการยืนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย สำหรับการเดินเนี่ยเราเรียกว่าเดินจงกรม นะครับซึ่งก็จะมีทั้งหมด หกระยะนะครับในวันนี้เนี่ยผมก็จะนำปฏิบัติในระยะที่หนึ่งก่อนนะครับ ซึ่ง ผมจะ อธิบายให้พวกท่านทราบก่อนที่จะเราจะเดินพร้อมๆกันนะครับ แต่ก่อนที่เราจะเดินเนี่ยก็ขอให้ทุกท่านกำหนด เก็บมือก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านเนี่ยเอาจิตไปไว้ที่ มือซ้ายนะครับที่แนบอยู่ข้างลำตัวนะครับ กำหนดยกหนอนะครับ ยกหนอ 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 คู้เข้าหาตัวนะครับคู้หนอคู้หนอคู้หนอ ถูกหนอ ถูกหนอถูกหนอ เอาจิตไว้ที่มือขวานะครับ ยกหนอ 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 คู้หนอคู้หนอคู้หนอ ถูกหนอถูกหนอถูกหนอ ในการเดินระยะที่หนึ่งนะครับ ขอให้ทุกท่านกำหนดในระยะแรกนี้ที่เอาจิตไปไว้ที่ นะเท้าขวาก่อนนะครับ ขอให้ดูผมเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ ในขณะที่เราจะก้าวเท้าขวาเนี่ยนะครับก็กำหนดว่าขวา ย่าง หนอนะครับเมื่อหนอเนี่ยเท้าก็จะถึงพื้นนะครับ เมื่อจะก้าวเท้าซ้ายเอาจิตไว้ที่เท้าซ้ายนะครับซ้ายให้เรารู้ว่าเราจะก้าวเท้าซ้ายนะครับ ย่างส้นยังไม่ต้องยกจากพื้นนะครับ ย่าง หนอ ขวา ย่างหนอ ซ้ายย่างหนอเมื่อก้าวสุดท้ายนะครับ ขวาย่างหนอ แล้วค่อยกำหนดยืนนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับค่อยๆเดินจงกรมตามผมมานะครับ ขวา ย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ขวา ย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ขวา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 ย่างหนอก้าวสั้นๆนะครับ ซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอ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 สายตาก้มต่ำๆนะครับซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ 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 ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอก้าวสุดท้ายขวาย่างหนอส้นชิดกันนะครับ กำหนดยืนนะครับ ยืนหนอ ยืนหนอ ยืนหนอกำหนดกลับทางขวามือนะครับ